นิทาน อี คิว เรื่อง เจ้าหญิงหัวเราะ กาลครั้งหนึ่ง มีเจ้าหญิงองค์หนึ่ง ไม่เคยร้องไห้เลย เธอมีแต่ความสุขจึงหัวเราะอยู่เสมอ พระราชาจึงคิดการว่า การหัวเราะโดยไม่ร้องไห้เป็นสิ่งที่ไม่ปกตินัก จึงป่าวประกาศว่า ใครที่สามารถทำให้เจ้าหญิงร้องไห้ได้ จะให้แต่งงานกับเจ้าหญิง มีเจ้าชายจากแดนไกลมาทดสอบกันมากมาย แต่ว่าทำอย่างไรเจ้าหญิงก็ยังหัวเราะ วันหนึ่ง มีเจ้าชายแต่งตัวปอนปอนมาขอทดสอบทำให้เจ้าหญิงร้องไห้ เจ้าชายเล่าเรื่องของตนให้เจ้าหญิงฟังว่า ก่อนนี้เคยร่ำรวย แต่เจ้าชายไม่ขยันทำงาน เอาแต่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ในที่สุดก็เป็นหนี้เป็นสินล้มละลาย ยากจน จากนั้นต้องซมซานไปทำงานให้ห้องครัวของเศรษฐีคนหนึ่ง เจ้าชายผู้โชคร้ายโดนเศรษฐีกลั่นแกล้งต่างๆนานา เมื่อเจ้าชายเริ่มคิดได้ จึงพยายามกลับตัว แล้วขยันทำงาน จึงทำให้เจ้าชายพอมีเงินเก็บไว้ที่บ้านบ้าง แล้ววันหนึ่ง ก็เกิดโจรปล้นบ้านเจ้าชาย ขณะที่เจ้าชายไปทำงาน เมื่อกลับมา เจ้าชายก็พบว่า เงินที่เก็บไว้ โดนขโมยไปหมด จึงเกิดความทุกข์มาก แต่เจ้าชายก็ไม่ยอมแพ้ พยายามทำงานอย่างอดทนต่อไป จนในที่สุด เจ้าชายก็สามารถกลับมามีชีวิตที่ดีได้อีกครั้งหนึ่ง และสำนึกในความผิดที่เคยกระทำไว้ เจ้าหญิงทรงกล่าวว่า เรื่องของเธอเศร้านัก ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องเศร้าขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันสงสารเธอมาก แล้วเจ้าหญิงก็ทรงร้องไห้ออกมา ชัยโย ลูกฉันร้องไห้เป็นแล้ว พระราชาตะโกน เจ้าหญิงพูดว่า ใช่แล้ว การร้องไห้เป็นอย่างนี้นี่เอง เมื่อคนเรามีความทุกข์ หรือรับรู้ความทุกข์ของผู้อื่น เราก็จะร้องไห้ระบายความอึดอัด ความมัวหมองออกไป เพื่อให้จิตใจแจ่มใส พร้อมต่อสู้ปัญหาที่ทำให้เกิดทุกข์นั้นต่อไป แล้วพระราชาก็ให้เจ้าชายแต่งงานกับเจ้าหญิง บางวันก็สุข บางวันก็ทุกข์ เป็นธรรมดาของคนเราไม่มีใครมีความทุกข์ได้ทุกวัน และไม่มีใครมีความสุขได้ทุกวันเหมือนกัน และเมื่อเราทุกข์หรือเศร้า เราก็จะแสดงออกด้วยการร้องไห้ออกมา การร้องไห้ไม่ใช่สิ่งที่ผิด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อเราร้องไห้ เราควรรู้ว่า เราร้องไห้เพราะอะไร เศร้า เสียใจ สงสาร เจ็บปวด หรือหวาดกลัว และสามารถบอกให้คนอื่นรับรู้ได้ว่า เรารู้สึกอย่างไร